ดูนกค่ะ เขาไม่ได้กลัวความหนาวเลยนะ ฝนก็ตก เราก็ไม่กลัวเหมือนกัน
ภาษาฝนซื่อๆ อยู่มาตั้งว่า 50 60 ฝนแล้ว ถ้าสิมาย่าน
ดูอันนี้นก นกอันนี้
กับฝน
นกอันนี้คนละสีเลย เธอไม่ต้องไปกินดอกไม้เขานะเธอ เขาปลูกไว้ให้สวย เธอไปจิกดอกไม้เขาทำไม ออกมา <laughs> ออกมาเลย อุ้ย ดูค่ะ สวยมากเลย ฝนก็ตก ตกก็ไม่กลัวค่ะ เปียกก็เปียก อันนี้คืออ่าว sydney แล้วค่ะ เราเดินมาถึงอ่าว sydney แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูนู่น เห็นสะพานไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นั่นค่ะสะพาน เดี๋ยวเดินไปค่ะ เดินไป ดูนก
ย่างตากฝนให้คนอิจฉา
เสื้อก็บ่ใส่แขนยาวพร้อมเด้อ หลังคน มั่นใจ
บอกเว้ย
ไผสิฮู้
คิดว่าสิมาย่าง เออ นี่เอามาใส่มาเผื่อว่าพก
ไผสิฮู้แล้วว่ามันสิฝนตกอ่ะ
เอ้า มันตกหมดมื้อ เขาก็บอกอยู่ว่าฝนตกหมดมื้อ
ลืมเอาเสื้อมา ที่จริงเสื้อ
บ่ได้เฮ็ดงาน
เสื้อสีม่วงอ่ะ ว่ามันใส่มาแล้วเด้ บัดนี้เปลี่ยนกระเป๋าใหม่
เออ เสื้อกันฝนนั่นติ
เออ ก็เลยย่างหัวเขาบ่ได้ย่าง
ว่าแล้วเจ๊ไปย่างซื้อให้จักโตได้เด้อ เพื่อน ยูนิโคลไป
ไปนำกันโลดแล้วเนาะ
บ่ เจ๊ไปฮอนสบีบ่มีบ่
เอาอยู่นี่
ยูนิโคล
รุ่นกัน
บ่ได้ไป
แต่สีม่วงนี่เฮาบ่ได้ซื้อยูนิโคล ได้ซื้อของประเทศอเมริกามั้ง อยู่ไอ้เซ็นทรัล มี
สบายบ่ กันร้อนกันแดดกันสิได้ บ่ได้ไปย่างช้อปปิ้งแล้วบ่อยากย่าง บ่เป็นคนมักย่าง ขี้คร้านแล้วแหม คันย่างสิคืออยู่ อันนี้ไปหาย่างช้อปปิ้ง